แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเอาร่มอยู่ในหลายอันเอาออกไว้มั่งก่อน โอ้ย ฝนตกฝนตก ลมลมลม <laughs> มืดใช่ไหมเอ่ยมืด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  ฝนตกเอาร่มออกไว้ก่อน ร่มหลายอันอยู่นี่ ฝนตกฝนตก เอาออกอันหนึ่ง เอ้าแต่อันนี้อันใหญ่นะเอาอันน้อยออกดีกว่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บค่ะ อ๋อดังมากเลย ฝนฝนดังมากเลยเปิดกระจกนะคะโอ้ย ย่าจะไปนะคะบ้านสวนนะคะโอ้ยตกเยอะมากเลยแต่ต้องไปทำกับข้าวให้ลูกลูกซื้อเห็ดเผาะนะคะบอกว่าหนุ่มมากนะแม่นะคะสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับเดินทางไปด้วยกันนะคะไปกับแอดย่าจันหอมนะคะ ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องที่บ้านพี่ หัวใจพี่โดนขยี้ แหลกสลายเปียกน้ำยำโคลนป่าสายฝนจะแทบตายน้องมันหนีตามชายไปกับสายฝน พรำ <laughs> เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนนะคะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะรถคันขาวนะคะเดี๋ยวก็จะซ่อมลูกสาวคันดำนะคะคุณย่านะคะ ในเมื่อรักแล้วรักเลยนะคะ จะไม่ขายรถคันที่ลำบากกับเรานะคะเนาะเสียก็ซ่อมเอาค่ะรถเสียซ่อมได้แต่คนอย่าเสีย <laughs> หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเนอะพี่เนอะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟแห่งลงไม่ ทัน อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ไปกินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่ง ที่กินผักบุ้งแกงถั่วถ้าผ่านศาลกลางบ้านแอดย่าก็จะยกมือไหว้ทุกครั้งนะคะ จะมัวไป ลงเนื้อตามมัว ไปเจอมามัว ระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ มืออาฟ้ามี อ้อนพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านมา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อปลาตาตาฝากน้องบ้างเนอ อย่าให้คอยเจอ นะพี่อย่ามีเสื้อ อย่าพาหญิง งามกลับมายามน้อยใจ หากพามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ มาบ้านนี้ก็ทำทีบนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านมา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนอะเออ อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิง งามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ อย่าให้สวยเกิน ไกลทุกนาทีถ้าเข้าไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่นายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเที่ยวเกี่ยวยา เมื่อไกลทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้ง ตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนา คนชื่อเชื่อรวง เคยเจอคนเล็บแดงแดง ปากแดงแก้มแดงแดงที่นมหลวง ทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวง คนชื่อเชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน เมื่อไกลแล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวที่ทำให้คนเบี้ยวคน ทำให้เรามองมน นี่หรือใจคน ว่าดังก็ลืมหลังควาย อีก็ได้ละเจ้าขอบคุณเจ้า เอออ้าวลุงฮอน ลุงฮอนจะแท้ว้ายรู้จักว่าเป็นไรนะก็ โอ้ยไอ้สวัสดีเจ้า เจ้านี้ก็ได้เจ้า โอ้นึกว่าหายที่ไหน <laughs> สวัสดีเจ้าปวิพลกะ ดีเจ้า เอ้ยสบายดี พ่อสบายดี มาแกงเห็ดทอพ่อลูก สมัยก่อนที่แฝงบ้านเจ้ามันเลาะไปละรอบแล้วนะเนี่ย ตัดไปละรอบแล้วนะหัวใจขึ้นมาอยู่ เอาบ้านเจ้าน่ะแม่นหมดอ่ะ แล้วก็โค้งหลังคาทางบนน่ะแม่นหมดอ่ะ ตอนนั้นที่เจ้าโดนอันเสาใจจับแล้วนะ ถ้าแบบนี้คุณนายสารคิดกับขอโทษค่ะเจ้าเปิ่งพันยุทธจากตอนนั้นทางเป็นรัฐมนตรีคืออ่ะ เออ ท่านก็ช่วยอ่ะหัวหน้ากรมทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจังหวัดที่ช่ำ เจ้าเอาเก้าบนหนูนั่นน่ะแปลงบันไดนะเอาเจ้าไปป่าแดงก็ไหนแจ้งป่าไม่ผ่า คนที่ยากเขาไปที่ไหน <laughs> แดงแยกทิ้งกัน ฮะ เจ้าอยู่บ้านเจ้าพุ่นก้า ฮะอยู่พุ่นกับปะวะ เจ้าอยู่บ้านลูก อันอยู่บ้าน เจ้าหุ่นก่ะ อยู่สองคนปู่ย่าอันก่ะเจ้า เดี๋ยวเจ้าจ้องไว้เถอะเดี๋ยวได้ใจจ้องนี่ก่ะ จะมาแกงที่ท็อป ลุกไปไหนใจจ้องนะเจ้า แม่ เออไอ้บอกว่าประพรมันเนี่ยอันมาตัดไม่แม่นี่มันว่ามันอู้นะว่าเอ๊ะรักประพรกับลูก <laughs> บอกว่าเราฟัง แม่ เออว่าอันน่ะ ทำงานด้วยกันที่ต้องปีถึงนอกอะเจ้ามีสองคน อ่า ให้เป็นมีงานนะ จะมาแข่งให้ทอบ <laughs> ทำอย่างลูกก่อน นี่ไงนี่แหละ <laughs> ไฟก็ลูกค่ะเดินไฟแหละ อืมแสดงอยู่ในเมืองกันหมดนี่มีนี่สักคนน่ะ อ๋อ